กองพันซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบก หน่วยขึ้นตรงกองทัพบก ฝากการบังคับบัญชาไว้กับกรมการขนส่งทหารบก ตั้งอยู่ในค่ายภูมิพล อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีภารกิจในการซ่อมบำรุงอากาศยานให้กับกองทัพบก รวมไปถึงการส่งกำลังชิ้นส่วนซ่อมอากาศยาน เพื่อให้อากาศยานมีความพร้อมปฏิบัติการบินอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันกองพันซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบก จัดชุดซ่อมบำรุง สนับสนุนโดยตรงแก่หน่วยใช้อากาศยาน รวมไปถึงจัดกำลังปฏิบัติราชการสนาม เพื่อสนับสนุนด้านการซ่อมบำรุง และส่งกำลังชิ้นส่วนซ่อมอากาศยานในพื้นที่ต่างๆ ได้แก่ชุดซ่อมบำรุงสนับสนุนโดยตรงในพื้นที่กองทัพภาคที่สี่ คือชุดซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบก อโนไทย จังหวัดปัตตานี และพื้นที่กองทัพภาคที่สาม คือชุดซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบก ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สาม จังหวัดเชียงใหม่ ด้านการปฏิบัติภารกิจการกู้ซ่อมอากาศยาน กองพันซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบก มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการกู้ซ่อมอากาศยานให้กับกองทัพบก และของเหล่าทัพอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ทั้งการกู้ซ่อมภาคอากาศ การกู้ซ่อมภาคพื้น และการเก็บกู้ซากอากาศยาน ด้านการฝึกศึกษา หน่วยดำเนินการฝึกตามวงรอบประจำปี ตามหลักนิยม ทั้งการฝึกเป็นหน่วย หมู่ตอนหมวด และกองร้อยซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบก การฝึกดำรงขีดความสามารถด้านการบิน ทั้งการบินเดินทาง การบินกลางคืน และการบินด้วยเครื่องวัดประกอบการบิน อีกทั้งหน่วยยังมีการพัฒนาระบบสารสนเทศ ด้านการบริหารจัดการการซ่อมบำรุง และส่งกำลังชิ้นส่วนซ่อมอากาศยาน คือระบบจัดการฐานข้อมูลอากาศยานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Aircraft Management Database System และกองพันซ่อมบำรุงเครื่องบินทหารบก มีการปฏิบัติภารกิจตามสั่งการต่างๆ ทั้งภารกิจการสนับสนุนตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถ ภารกิจด้านกิจการพลเรือน ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ และภารกิจอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากกองทัพบกอย่างเต็มขีดความสามารถ